สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ อิทธิพลของในส่วนของ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังแรงนะครับพัดปกคลุมประเทศไทยในขณะเดียวกันก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ก่อตัวขึ้นแถวโซนทางด้าน ฝั่งอีสานนะครับก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคเหนือยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วมีฝนตกหนักมาตลอดเนื่องจากอิทธิพลของ พายุ ยางินะครับที่อ่อนกำลังลงเป็นในส่วนของ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับซึ่งก็เคลื่อนตัว อยู่เหนือประเทศไทยด้านบนนะครับ ซึ่งพายุ ลูกนี้ก็ ส่งผลทำให้ในส่วนของภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยครับมีฝนตกหนักนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ นี่นะครับในโซนทางด้านภาคเหนือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน แม่สะเรียงขุนยวมอมก๋อยนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปาย อำเภอชัยปราการอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ อำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสนอำเภอพญาแมงรายแม่สายนะครับอำเภอแม่สวยอำเภอพานอำเภอสะเมิง แม่แจ่มนะครับรวมทั้งฝั่งทางด้านท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูโมเดลกันในช่วงตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกานะครับว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสเจอฝนตกหนักบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ สิบสองนาฬิกากันก่อนนะครับ ก็ยังคงต้องจับตาต่อเนื่องในโซนทางด้านฝั่งนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว ภาคเหนือนะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่ลดกำลังลงมาจากพายุนั่นแหละครับ จะเห็นโซนนี้ ภาคเหนือด้านบนแล้วก็เฉียงมาด้านตะวันตกนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับ เฝ้าระวังต่อเนื่องฝนตกหนักนะครับตรงนี้โมเดลช่วงเที่ยงแล้วก็อีสาน ฝั่งนี้นะครับรอยต่อระหว่างอีสานกับเหนือนะครับจังหวัดเลยแล้วก็พิษณุโลก ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับอีสานด้านบนจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายอุดรธานีบางส่วนนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านฝั่งนี้แถวอุบลราชธานีมีโอกาสเกิดฝนหนักนะครับในช่วงเที่ยง แล้วก็ทางด้านตะวันออกก็จะเป็นจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ ภาคใต้ยังคงเป็นฝั่งตะวันตกนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงประมาณเที่ยงนะครับไปดูช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงนะครับบ่ายไม่นิดนึงจะเห็นการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ เห็นลักษณะการกระจายตัวของฝน พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ จังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนม อุดรธานีหนองคาย แล้วก็หนองบัวลำพู จังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นเพชรบูรณ์ พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับพิจิตร เพชรบูรณ์ ลพบุรีสระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีนครสวรรค์กำแพงเพชร แล้วก็ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานี นครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีตราดนะครับปราจีนบุรีด้วยนะครับ นครราชสีมาฝั่งนี้แล้วก็ศรีสะเกษอำนาจเจริญอุบลราชธานีบางส่วนนะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็สุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ กาญจนบุรี แล้วก็ที่สำคัญนะครับดูในส่วนของโมเดลเนี่ย โซนทางด้านภาคเหนือฝั่งนี้ มีโอกาสเจอฝนตกหนักต่อเนื่องฝนมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับรวมทั้งจังหวัดตาก ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในโซนนี้ มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับในโซนทางด้านอีสาน กับภาคเหนือนะครับแล้วไปดูช่วง บ่ายนะครับ สิบสี่นาฬิกานะครับ ทางด้านนี้ภาคตะวันออกฝนเริ่มกระจายเข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายก สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ กรุงเทพมหานคร แล้วก็ นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับ ลพบุรีสระบุรี อุทัยธานีเพชรบูรณ์นะครับพิจิตร พิษณุโลกสุโขทัย อุตรดิตถ์ แล้วก็มาทางด้านอีสานนี่นะครับจังหวัดเลย ชัยภูมิขอนแก่นนะครับอุดรธานีหนองบัวลำพู หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ข้ามมาด้านภาคเหนือ จังหวัดแพร่จังหวัดน่านอุตรดิตถ์ พะเยานะครับเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนครับ จังหวัดตาก ลำพูน ลำปาง กาญจนบุรีนะครับ ฝั่งนี้เพชรบุรี ราชบุรีนะครับ ส่วนภาค ใต้ก็เริ่มมีฝนนะครับ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพรนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ เริ่มมีโอกาสที่จะมีฝนนะครับ ตรงนี้ช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ที่ต้องจับตามองแล้วก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็คือในโซนทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุนะโซนทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายด้านบนนะครับ ฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เมียนมา มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ฝนตกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ โซนนี้ยังคงต้องจับตาเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พอช่วง สิบห้านาฬิกา ทางด้านอีสานบนนะครับ ก็มีกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกลนคร นครพนม สกลนคร นครพนมนะครับ อุดรธานี หนองคาย ขอนแก่น หนองบัวลำพูนะครับ จังหวัดเลย พิษณุโลกนะครับ พิจิตร เพชรบูรณ์ อุทัยธานี สระแก้ว ลพบุรีนะครับ ชัยภูมิ นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยานะครับ ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ แล้วก็พิจิตร พิษณุโลกนะครับ จังหวัดตาก จังหวัดลำปาง เชียงใหม่ เชียงราย พะเยานะครับ แล้วก็น่านที่มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับ กาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรี ราชบุรี นี่คือในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกา แล้วก็พอช่วง สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกานะครับ ก็จังหวัดอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์นะครับ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ ทางด้านนี้กรุงเทพนะครับ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยานะครับ นครสวรรค์ พิจิตร เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี นี่ตรงนี้โมเดลมีโอกาสเกิดฝนตกหนักแล้วก็ทางด้านภาคเหนือทั้งหมดนะครับภาคเหนือฝั่งนี้โดยเฉพาะภาคเหนือฝั่งทางด้านตะวันตกนะครับ แถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับ รวมทั้งจังหวัดตากพะเยาน่านแพร่ด้วยนะครับก็ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วง สิบหกนาฬิกาแล้วก็ภาคใต้นครศรีธรรมราชชุมพรนะครับฝั่งทางด้านนี้เริ่มมีฝนนะครับทางด้านฝั่งอ่าวไทย พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาดูพายุสายฟ้านิดนึงครับนี่นะครับจุดนี้เฝ้าระวังหนักนะครับวันนี้ กาฬสินธุ์นะครับ ไล่มาตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ไล่มาจากอีสานด้านบนบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมอุดรธานีหนองคายบางส่วนแล้วก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ ร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธรขอนแก่น บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีบางส่วนนะครับ บุรีรัมย์แล้วก็นครราชสีมา ลพบุรีนะครับสระบุรีนครสวรรค์ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรากรุงเทพชลบุรีนะครับ นครนายก ปทุมธานีนนทบุรีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากตรงนี้ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาส่วนทางด้าน ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งถึงช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับภาคกลางพระนครศรีอยุธยานครนายกปราจีนบุรีสระบุรี นครราชสีมานะครับ ลพบุรี นครสวรรค์เพชรบูรณ์แล้วก็อีสานนี่นะครับ ไล่มาตั้งแต่ด้านบนนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคามร้อยเอ็ด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษรวมทั้งอุบลราชธานีนะครับ ก็วันนี้ถือว่าบ่ายถึงค่ำเตรียมรับมือในส่วนของฝนชุดใหญ่นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ